ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับเนาะครับก็ ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเฮานะครับเนาะก็ได้ยินข่าวว่าแม่สมพรก็อยากคุยกับปู่ตานะครับเนาะครับก็มาติดตามรับฟังรับชมนำกันเนาะครับเนาะว่า ฟังเบิ่งไปพร้อมๆกันว่าปู่เพิ่นสิให้ โชคให้หมานแม่สมพรตัวใดก็ติดตามไปนำกันครับติดตามครับ
พกติดตัวตลอด แต่ว่าด่าว่าพกติดตัวเนาะ แต่ว่าผมพารวยทำไมพกติดตัวตลอดเลยคือถามแผล
ครับ อยากรวยนำหมู่นี่ล่ะครับ
มาหาแห่งพอไหม
อืม
น่ะ
อืม
เริ่มสงสัยแล้วนะ มาหาแห่งเริ่มสงสัยแล้วนะ
ต้องไปตรวจตาเบิ่งก่อนปู่ จำบ่ได้แล้ว
ไม่แน่ใจว่าฉันโอ้
หลายหลาย
มาหาให้เขียนอะไรเป็นมือรอย เขียนให้แต่ผู้อื่นมือรอยไปตรวจว่ามีสองใบ
เออ
บ่มากใจว่าทาง เมาจังไรก็เมาไปว่าพ่อว่าทาง บ่มาก เมาโลดพ่อ
โอ้ยต้น
ว่าได้มากตรงนี้นะเขามาที่หนึ่งผุนว่าทาง มาหาแพ่งกัน เอาเต็มที่แล้วเรื่องพ่ออัดเต็มที่แล้วเรื่องหนึ่งที่หนึ่งมาทาง
อืม
แต่ว่าจุดถามไปเว้าไปว่า พูดไปก็ไม่ถงมาทางว่าเขียนไว้ซื่อๆพอมาทาง อีนั่งว่าเก็บ พกปืนไว้ว่า
พกกระบอกน้อยพุ่นปู่
อ๋อ นิ่งตายว่าน้อง ตายเรียบว่าน้องหวาน
เออ
มาคักว่าไงอีนั่งสมพรแห่งบ่พกหวาน
เออ
ปู่อ่านแม่สมพรจะปู่
ท่านว่าหันว่าถึงอีนั่งสมพรแม่อีหลีเห็นว่า
เรื่องค่ะ พกปืนไปปู่แม่สมพร
อีนั่งสมพรจ้างกับว่าพก ว่าโตเก่งไหนคุยว่าเจ้าคนกูว่าพกทะยังประทัดจุดถามแบบ ถูกความเว่ากูว่าได้ดอกว่าท่าน ว่าคือเราอีพอว่าท่าน วันนี้ของอีนั่งสมพรนั่นว่าไง
จ้ะปู่
อีนั่งสมพรฟังพ่อนะ ถ้าไม่พกจุดถามแต่นะ
อืม
ไม่รอดนะวันนี้ไม่รอด
อืม
จะบอกให้ ขอช่างไปไม่จ่ายไม่ไหว
อืม
ช่างไปไม่ขันหาไม่ไหวแบบนี้ว่าอีนั่งสมพร
สั่งไปกับขันห้า
เขาจักว่า ช่างไปกับขันหาเขาจักว่าอีนั่งสมพรจุดถามแต่นั่นนะ
สั่งไปกับขันห้า
นี่น้ำไหนตายน้ำนะ ดูทางว่างแต่ยังว่าดูทางว่าง
38
บ่พกว่าได้อีนั่งสมพรถือว่าขาดแต่พอกูว่าเป็นหยังเราก็ไม่ปูกูว่าพกปืนก็ได้ว่าฉันคุยหลายนะ พ่อดี เวทีออกอีนั่งสมพรกอบคนกู กูว่าแล้ว กูว่าพกปืนกูว่า เป็นหยังคือว่าพก เขาถามหน่อย มั่นใจตัวเองมากนักหรือ มั่นใจเหรอ ต้องพกแล้วลูก ต้องพกจุด38ไม่งั้นพลาดพลั้ง อาจถึงตายได้ บอกมันธรรมดาละ
แม่สมพรก็ต้องพกเนาะปู่
ว้ายอีนางสมพรน่ะตัวดี
โอ้
ไปงั้นคือว่าพกว่าแหวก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 
อืม
คักแม่ฉันบอกเพิ่ง
อืม
เอานางสมพรมั่นใจตัวเองพูดน่ะ
ครับ
ใครที่ว่างั้นก็ว่าโลดมาสั่ง ทิพทีเดียวคือเก่ามาสั่ง
อืม
ทิพเก็บเดียวคือเก่าพูดน่ะ
อืม
ว่าเบอร์เธอเด้อคุณไป แล้วจุด38พ่อไปไหน เริ่มแล้วมาสั่ง บ่ใช้ใจบ่ทางว่า อีนางสมพรโปรดใส่ใจหน่อยนะ เวลาพ่อพูดตั้งใจฟังหน่อย ไม่ใช่เอาแต่ อารมณ์ตัวเองนะ ต้องรับฟังอารมณ์ปู่ด้วย มิฉะนั้น อาจจะพลาดพลั้งอีก อาจจะพลาดพลั้งอีกที่นั่งสมพรเอาปืนจ่อหัวไว้ด้วยที่เอาว่าเอา จับหัวจุกนั่งสมพรมันไม่เฉียวเขาว่า
อืม <laughs>
เอาหน้าเขา
อืม
เออ
จับหัวจุกนั่งสมพรเอาปืนจ่อเขาว่า จะเอาว่าเอา
อืม
เจ้า
หูจักว่าอะไรอันนี้ปืน
อืม
อืม
ปืนจุดเท้าแต่หูจักว่าย่านว่าพอสิจับหัวนะเจ้าพ่อ วะ จับอีนั่งสมพรยิ่งเป่าชาวบ้านน้อง มาคือเรือมาคือมึง เบ้าอยู่ว่าฟังกัน เอาได้หูจะผังว่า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  จุดเท้าไป นิ่งไพ่ว่าผ่าน นิ่งไพ่ว่าผ่านเออ ขั้นพอนิ่งนะว่าผ่าน ที่ผ่านใจอีนั่งสมพ่อน่ะนะมันหลง
อืม
จับหัวจนยังมนไปอีก
โอ้ เป็นสันบ่ปู่
มาเป็นจังค่ะ มาเป็นพ่อบอกแพ้แหว่จังค่ะว่า บ้านเมืองเชียงของเขาเบิ้ง แต่ของเอาแต่หูแต่ของมัน มาทางเป็นไปอีนั่งสมพ่อ ถ้าว่าอีนั่งสมพ่อถึงไม่โชคไม่ลาไม่โชคไม่หมามา ขั้นฟังพอก็ได้ ขั้นว่าฟังพอก็เสียใจ บอกได้คำเดียว จำไว้ พอยืนคำขาดทุกคำสุดท้ายดูก่อน เบ้าได้ดีแต่ยังว่าจุดถามไปจุดถามไปว่าอะไรนี่
อืม อารมณ์เละเลยนะปูเนาะ
ขนมออกเมืองเลย
อืม
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
<laughs>
คักแน่เรา เอ้านายทหารไง คนเก่งกล้ามคนนั้นงานมันธรรมดาได้พกปืนนะ
เออ
ไม่ธรรมดาได้พอ
อืม
เทพขึ้นหนังวันที่หนึ่งเทพค่ะ
ครับ
ใช้ชุดเต็มนอกแล้ววันที่หนึ่ง พกปืนไป พกปืนไปทาสาธารณะว่าท่าน
อืม
โอ้เท่ไม่มีใครจับพ่อได้เลย พกกวนบ้านกวนเมืองคนคือ มีปัญหาไหมคุณได้พอ ไปใช้ได้หมดได้พอ ไปกองฉลากนั้นพกปืนไปอีกได้มาหาให้
โอ้
กองฉลากหลบเป็นแถว
<laughs>
เจอจุดเท้าแปล
โอ้
เออ
ของสลากลบหมายความว่า
ระวัง
เออ
ไหนพี่น้อง FC
หลบเป็นแถวนะหลบพ่อ กลัวเจอจุดเท้าแปล
เออ
เขาก็ต้อง สวัสดีค่ะ อ่อนหวานนี่เห็นพอแต่กี่วังธรรมดาได้เบิกเห็นพ่อไพ่ผาทะลงไป
อืม
ว่าพอว่าไม่ผิดไม่ไพ่หันนี่
อืม
ว่าไม่เห็นพ่อพกปืนไปวันเริ่มหนาวแล้ววัน แต่กี่ว่าหนาวโอ้เป็นจังท่านคือว่า
<laughs>
เริ่มหนาวแล้ววัน เริ่มหาเสียกันหนาวมาใช้เมื่อคือคนเรารีบาน เอ้า เริ่มใช้เสียเกาะเรารีบาน กลัวเจอจุดเท้าไปปูตา ไม่ฉะนั้นเตรียมตัวนะว่าท่านว่า เตรียมตัวนะเจ้ามึงใช้เสียเกาะคำบังได้ถูว่าท่านบอกกันรีบาน
อืม
ปูตาแล้วเอาแน่รีบานนี่คือว่ามันของขี่ได้ว่าจันว่า เริ่มหาเสียเกาะตั้งมือนี่เป็นต้นไปแล้ว เริ่มรู้ ชุดช้างแฝง ไอ้ว่าดีก็พอเจอแล้วเจอแล้ว เจอแน่เจอแน่วันที่หนึ่งเจอกันไหม เบิ่งว่าพอสิใช้เต็มรถบ่ ใช่เต็มรถนะ ไม่ใช่ผ้าไทยลงเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนจักน้อย เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวจักน้อย ถึงนั่งหลักหน่อยเห็นพอสิหนาวเลยพอใส่สูท
อืม
แล้วมันธรรมดาได้ พกปืนไปด้วย ไปไหนก็พกไปด้วย พอว่างๆไปรถจักมือตีว่าท่าน พอขี่รถไปดิว่าเลยยางเอาได้หรอ
ขี่แค่ไหนล่ะปู
ที่ขั้นแดงนางแบบ
โอ้
อื
ขี่คันแดง
มาเข้มเต็มร้อยคนเลยพองานว่าไป
ตอบสวนเลยนะครับปู่ตาขี่คันแดงพิจารณาดูค่ะ
อืม
ขี่ขั้นแดงเราไปวัดเทนะรถจะของคัก
ครับผม
สาธุค่ะปู่
จะไปขี่ของผู้อื่นได้จังไหนรถว่าอื่นว่าอยาก รถพอขั้นสีแดงพอกับขี่ขั้นสีแดงไป
อืม
ว่าผิดกฎหมายเลยล่ะขี่จากของขี่รถจากของว่าผิดกฎหมายเลยล่ะ
ครับผม
แม่ว่าค่ะตำรวจก็ไม่กล้าจับ เพราะว่าใส่ชุดเต็มรถพกปืนไปด้วย
อืม
ไม่มีปัญหา พอเลยไปหอดเนาะขี่รถขั้นแดงไปหอดทีเลย
อืม
หอดกองฉลาก อย่าบอกว่าได้เอาไปเชียงมาใช้ดิเอาจอดไว้เลย
ชัวร์
จอดไว้เลยเบรกอยู่ช่างมันเบรกอยู่ช่างมัน ยางชงาพาเผย ยานคนว่าเห็นจากของแล้วของพ่อแตงตู่รอเนาะ ยานคนว่าเห็นจากของแต่กี่ใช้ผ่าชะโลมไปกันอยากนุ่งหนานุ่งหลังแล้ว อยากเอารถไปหารีหาทองไว้ บานี่เอาเต็มด้วย ใช้ชุดเต็มด้วย ลงรถขั้นแรงไปไปเท่หลายด้วยหลาย กูตามมาแล้ว เขาลงดูอันคนนี้ว่ามันธรรมดานะ
อืม
บ่อยากใช้ชื่อๆหรอก ชุดเต็มยศเขาจะใช้หมวดนี่แหละ ใส่ให้คนรู้ว่า ปู่ตาเป็นใคร ใส่ให้คนรู้ว่า ปู่ตาแม่นปืนขนาดไหน ใส่ให้คนรู้ว่าปู่ตารอ ขนาดไหน ไม่ใช่ธรรมดา ป้าก็จะอ่อนพ่อว่าฉันที่ หาว่าแล้วว่าเสียงวดนี้ละคนจะอ่อนพ่อว่ะ โบกมือ พ่อนะพ่อ พอธรรมดาเท่าแหวนพอนะ เห็นไหม พอ พกปืนไปพกแหวนไปนั่งวะ เอาไปนั่งคือเก่า เอาไปไว้ทาเล่นปืนนะสิ จุดช้ำไปแม่นนี้ แม่นแท้ มากเลยผู้ใดว่าฟังความคืออีนั่งสมพรถามว่า จับหัวจุกนั่งรอดไปได้ เอาอีกแล้วอีกพอว่าค่ะ วันแวนอยู่ว่าพ่อ ว่าฉันอีนั่งสมพรว่าแม่นว่าแม่นกับพังบ้านพังเมืองเขาฉันตัว เห็นว่าเอาแต่เจ้าของนั่นสิเอาแต่หูเจ้าของนั่นบอก แน่หลายบอก อ๋อมันแน่จึงเหมือนพ่อ พิจารณาดูก่อนเด้อเรื่องสำคัญ บ่ต้องนอนละมือแรงนั่งเหมือนขึ้นอยู่หันละท่านงกงกอยู่หันละ
ว่าได้นอนอยู่ปูหลายมือแล้วว่าซั่น
ว่านอนละนั่งจมอยู่หันใกล้จะเป็นบ้าแล้วนะคิดหลาย ว่าจากไอ้หนังเป็นหนังเออปวดหัวนะ ได้ต้องรับใจเย็นๆว่าจะพกปืนไปใช้มันจะปลอดภัยจักว่า อย่าไปหาว่างปืนไว้แล้ว บ่ได้ดิ ไปใช้เขาให้พกคุ้มมันอันตราย เขาจังทันมันว่าได้หลาย ฮัลโหลได้ยินไหมอีนางสมพรฮัลโหล ได้ยินแล้วใช่ไหม ได้ยินพ่อบอกว่า ได้ยินพ่อพูดแล้ว พอเปลี่ยนตัวเก่าเอาตัวใหม่วะจังทันเลย โอ้ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มันยังมองได้กาไว้มองหางละ แต่อย่าลืมพกปืนชื่อๆพอว่าจังสี่ได้ พกปืนหยังมาสั่ง ปืนM16ว่าพอหูมันปืนชุดท้องไปก็ยังว่าปืนชุดท้องไป ก็ไม่แค่นั้นนะ ถามว่าลูกหลานที่ร่ำที่รวยว่าพอวันที่หนึ่งที่ได้เฮ็ดได้ทางเขาได้ทางเท่านั้นล่ะหันฟังความพอก็ได้ ก็จะได้เฮ็ดได้ทาง กำแพงรั้ววัด ที่ได้พักกันเฮ็ดกันทางหรือว่าหรือว่าบุญใหญ่หรือหรอ บุญร้ายท้ายเงา บุญร้ายท้ายเงาจังไหนมาเฮ็ดว่าทางน้ำกันแล้วลูกแล้ว เกาะหอยเกาะแขนกันไปนั่นแหละผู้เล็กผู้น้อยไป แล้วแต่บุญวาสนาไผมันที่พ่อเว้าเรื่องนี้กับว่ามันว่าสิได้หมดทุกผู้ทุกคนได้ อยู่ที่ดวงอยู่ที่ชิ้นอยู่ที่ชิ้นชาตาวาสนาไผมัน แล้วแต่ผู้ใดเกิดปัญญาแล้วลูกเออปัญญา เขามีให้คิด ให้คิดแล้วก็พิจารณา การว่าการจาของพ่อ ตรงตรงไม่ได้ ตรงไม่ได้ พ่อบอกว่าตรงไม่ได้แล้วลูกเนาะ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาการพูดการจาว่าจาทักคิด ที่เฮ็ดไปจังไหนพอกำลังให้ขางนะ ช่างพญานาคก็เสร็จ พญานาคเสร็จแล้ว หอระฆังเสร็จแล้ว องค์ปู่สังกัจจายยังไม่เสร็จ เพราะ ช่างเฉยคนเดียว แม้วะถูกต้องวะ ไปหยังพระสังกัจจายคือยังบ่เสร็จเป็นเพราะช่างเฉยคนเดียว เพราะว่าช่างเฉยเป็นคนทำใช่ไหม ถ้าช่างเฉยไม่ทำ พระสังกัจจายก็ไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นต้องโทษช่างเฉย พอช่างเฉยมีความหมายสิคือว่ารู้เลยแน่นอน ช่างเฉยมีความหมาย ถ้าไม่มีความหมายพระสังกัจจายจะเสร็จได้ยังไง ใช่ไหมถูกต้องไหมโอเคไหม หน้าตักเท่าไหร่ ช่างเฉยเฉลยแล้ว แค่นั้นเอง
508
ว่าอะไรว่าหยากว่าช้า เอาอันมันค่าอยู่ไหน รู้จักอยู่ว่ามันค่า รู้จักไหม นั่น ช่างเฉยให้คำตอบแล้วใช่ไหม ยืนยันนอนยันแล้วใช่ไหม ว่าพ่อบอกไปวัด ได้เท่าไหร่ ช่างเฉยตอบว่าไง
508ปู่
พิจารณาดู พ่ออันพ่อวัดอยู่นั่นเอง โอ้ยวัดกระชูสร้างเขาว่าได้หรอก เล่นด้วยตาเปล่าเฉยๆช่างเฉยกลับไปวัดให้ไม้เราดิ ไปยังไปถามมึงให้ได้บ่เขาก็ยังว่าอยู่ ขั้นให้ได้กับให้ช่างเฉยว่าโอเคตกลง โอเคได้เลยโอเคได้เลย เพราะฉะนั้น จุดใน คืออยู่น้ำทางเธอ จำไว้แล้วถูกต้อง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือมื้ออื่น มื้ออื่นคือวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งคือวันที่ลูกหลานรอคอย อยากให้หอดไว้พอเอ้ย ที่ออกโป้หรือออกก้อยว่าท่านว่า มันบ่ออกโป้มันบ่ออกก้อยแต่มันออกรี ถ้ากันเบาให้มันถือแล้ว การหูจักก็รักพ่อเลขนะวันที่หนึ่งนะเลขวันที่ออกโตได้ การยังว่าออกโตกองฉลากเขาสิให้ออกมาว่ะ เอานะ เคลียร์เรียบร้อย เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะ จำได้ว่าเคลียร์แล้ว เคลียร์ให้ลูกให้หลานเรียบร้อยแล้วโปรดพิจารณา โปรดพิจารณาคำเล่าคำจ่าเบิ่งแล้วลูกแล้ว มาว่ะ คือว่าแปลงแปลงมันแปลงบ่ได้ดอกมันหกอยู่ ว่าไม่ใครไปกวดไม่ไปหนา มาล่ะพิจารณาว่าทางถือให้คำตอบคำไหน ขั้นทางเถยบ่เฉลยขั้นทางเถยบ่เห็น บ่แล้ว เป็นหยังคือบ่แล้วเพราะว่าทางเพิ่นเถยอยู่ว่าทางไม่บ่แล้ว แต่เมื่อไรช่างเถยทำงานเมื่อนั้นถึง พอเขาได้ให้ไปถามว่าหน้าตัก กว้างยาวเท่าไหร่ ช่างเฉยให้คำตอบมาแล้ว นั่นแหละ พิจารณายังบ่ฉายก็ลูกเด้อพิจารณาตรงยังเหลือเวลาอีกอยู่ หากว่าอื้อก็แบบว่าเป็นหยังซื้อง่าย ใช้สะดวก ไม่มีปัญหา เอามามันง่ายๆจะเอามามันง่าย พอเก้าใจเติมแล้วเว้ยเติมแล้วเว้ยใช้จังไรถือไปไว้วางไรละมันเติมแล้วรวย เอาไว้ที่เดิมเอาไว้ที่เก่า ไม่ต้องทิ้ง ขั้นถึงเสียดายว่าต้องทิ้งเอาไว้เหมือนเดิมนะลูกเด้อ อ่ะเหมือนไปเหมือนแล้วถามไป
นั่นแหละครับ
แต่ว่าไม่ใครถามหรอกแต่ว่าจะพอน่ะเรา คิดไว้ในใจพ่อก็รู้ว่าใครอยากถามอะไร อยากพูดแจ้งๆอยากพูดแปลนๆอยากพูดตัวมันออกนี่แหละพ่อถามตรงๆก็ถามตรงๆเอาตรงๆแล้วพ่อว่าท่านว่า
สายบุญสิมาหลายบ่ปู่มื้อนี้
เป็นหยังถือว่า
สาธุ
มาคักแน่
โอ้มาคักแน่เนาะปู่
มาคักแน่ อยากมาเบิ่งหอยพ่อฟอน
โอ้
ปู่
จะเอาไรครับ
ปู่ อันเกวันเห็นอยู่เพดานองค์ประตูนั้นนรกสวรรค์เจ้าของมันปู่พญานาคนั่นมีรางวัลบ่ปู่
กาไม่ขัดว่าหาว่าไม่ถือเห็นอะไรจัง ไม่เดี๋ยวเราหาเวียกให้เขาเทสไร ฮัลโหล วัน เห็นตัวไหน เอาอีกแล้วว่ะ ยากอีกแล้วอีกแล้วกองกอยว่ะ อ้าวจังมันเนาะ
เกวันค่าใจนะปู่
ให้มันฆ่าไว้หาว่ะ นั่นแหละโปรดพิจารณาเรื่องนะลูกเด้อ
ครับ
เอาให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานให้ยุดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อ รำรำรวยรวยถูกหวยทุกคนเอายุดีไม่แห้งหมด
สาธุ
นะครับ
กว้างเลย
สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะตอนเช้าๆนะครับเนาะครับก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวแล้วครับเนาะปู่ตาเพิ่นก็ ให้โชคให้ลาภลูกหลานนะครับฟังดีๆเบิ่งคักๆครับก็ติดตามไปเบิ่งนำกันฟังดีๆก่อนสิลงทุนอิหยังครับเพราะว่าเงินทองมันก็หายากเนาะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็อย่าลืมนะครับเด้อจุด38จุด38มีความหมายครับก็ไปหาหยิบหาดึงไว้นะครับเด้อครับลอตเตอรี่รัฐบาลคนละใบสองใบนะครับเด้อเพื่อมีโชคมีลาภครับคันผู้ใดต้องการบูชาปู่ฤาษีหลังแตกก็อย่าลืมนะครับเด้อครับโทรกิ่งกลางนะครับอยู่ใต้คลิปเบอร์โทรของช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ0874202481ครับโทรปึ๊บรับปั๊บเด้อครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็อย่าลืมจุด38ครับจุด38ยิ่งแบบตรงๆมันมีความหมายเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ